สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมเออนึกแล้วพี่ก็อืมตะหงิดตะหงิดนิดนึงนะครับผมพี่คิดว่าน้องๆบางคนนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจหัวใจสำคัญของกิจกรรม BTS นะครับผม Free Fire เลยนะครับผมพี่ไปนั่งอ่านคอมเมนต์มานะครับผมพี่ก็คิดว่าบางคนน่าจะไม่เข้าใจอย่างหลานพี่ก็วิ่งมาถามทำไมหนูได้ สิบทับสิบ แต่ไม่ได้ชุดทำไมผมถึงได้แค่หนึ่งชุดแต่ไม่ได้อะไรเลย ความหมายก็คือน้องๆต้องได้ผลึกคริสตัลใช่ไหมถึงจะไปแลกชุดได้ใช่ไหมครับผมบางคนไม่รู้เนาะก็ฟังนะบางคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมสามารถดูได้นะครับผมก็เออมีกิจกรรมอย่างองค์อย่างอื่นอยู่ด้วยนะ อ่าถ้าใครที่อยากได้แลกชุดก็ต้องมีผลึกคริสตัล BTS ใช่ไหมครับผมอ่าแต่ไว้ก่อนนะ วันนี้นะครับผมมีการ top up นะครับกระทะไดโนเสาร์ แล้วก็มีชุดก๊อตจินะครับผมแบบ สอง ดี นะครับผมนี่เลยประมาณนี้เลยนะและสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมอยากได้ชุดก๊อตจิ สอง ดี แบบนี้นะครับผมขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผม Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร True Money ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับกดตรงนี้เลยแต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผมอ่าผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมอ่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนอย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เองจะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอ่าขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมอ่า ทีนี้เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง อาร์ โอ วี หรือจะเติมเป็นบัตร True Money ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยใต้คอมเมนต์นี้เลยก็เกิดใส่โค้ดพี่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยเข้าไปด้วยนะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไปรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะหัวใจประเด็นหลักนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอหมุนตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมน้องอยากได้ชุดไหนกันมั่งนะครับผมสำหรับคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมผมไม่ได้ชุดสักทีผมก็ทำแล้วครบสิบทับสิบนะครับผม ซึ่งสิบทับสิบที่พูดถึงเนี่ยเออก็คือมันไม่ใช่นะครับผมต้องเข้าใจใหม่นะครับผมนี่เลยอย่างชุดนี้อ่าชุดนี้ชุดนี้สวยนะพี่ชอบนะเออหรือชุดต่อไปชุดไฟอะไรประมาณเนี้ย คือชุดไฟไม่ชอบเท่าไหร่นะมีโซ่นะครับผมต่อไปชุดที่สามนี่คือ ไอ ดี หลักอ่า ไอ ดี หลักพี่ได้ไปแล้วนะเออเท่ไหมเท่ไหมชุดที่สามนี่เท่ไหมเออสีฟ้าเนี่ยพี่ก็ชอบประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมชุดที่สามนี่สวยมากเลยสำหรับของพี่นะคือพี่ได้ไอดีหลักนะครับผมแล้วก็ชุดอ่าน้องๆเรียกว่าอะไรแล้วชุดไพ่ป่ะอันนี้ก็คือมันก็เออแล้วแต่เรียกนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยชุดไพ่ เออไพ่ก็ไพ่แล้วก็ชุดสีม่วงนี่สวยนะครับผมม่วงกับฟ้านี่สวยมากเลยแล้วก็ชุดสีชมพูก็ กวนดีนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมหรือจะเป็นชุดแห่งน้ำนะครับผมมาพี่อธิบายให้ฟังนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆที่เข้าใจผิดนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราสุ่มได้การ์ดสีใดสีนั้นนะครับผมนี่เลยอย่างที่พี่บอกนะ ซึ่งที่พี่เข้าใจก็คือน้องๆมาถามพี่บอกพี่ครับทำไมผมได้สิบทับสิบแล้วทำไมผมถึงไม่ได้ชุดนี้ คือไม่ใช่นะครับผมฟังดีๆนะครับผมเราต้อง ได้ทุกอันนะครับผมย้ำนะครับผมมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์หลอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยคือเจ็ดอันเนี่ยคือเราต้องได้ทุกชุดนะครับผมประมาณนี้เลยนะเข้าใจไหม การ์ดสีเงินคือการ์ดสีเงินก็คือครบแล้วนะครับผมได้การ์ดสีเงินเสร็จก็จบไปนะครับผมนี่ก็คือต้องไปทำสีเขียวสีม่วงอะไรต่ออ่ะเดี๋ยวพี่หมุนให้ดูนะครับผมมาเปิดให้ดูเลยแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพี่กอให้นะแล้วเล่นความเร็วให้เลยขอเปิดก่อนนะก็หมุนอย่างเงี้ยเออยิ่งมีโทเค็นเยอะก็ยิ่งดีนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้โทเค็นเยอะๆก็พี่ก็สอนวิธีเทคนิคการหาและสำหรับสายฟรีนะครับผมใครที่ไม่มีตัวละคร K พี่ก็สอนหา K แบบฟรีๆด้วยนะครับผมก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะ การหาโทเค็นนะครับผมหรืออยากจะดูตัว I ก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ปักไว้ให้นะครับผมมา หมุนไปสักพักเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนหมดเลยดีกว่านะครับผมก็คือมันต้องหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเราถึงจะได้การ์ดนะครับผมอ่าประมาณนี้สักพักเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับผมอ่ะ หมดแล้วนะครับผมมาดูนะครับผมมาดู สำหรับคนที่เข้าใจผิดนะครับผมว่า หนูหรือผมได้หนึ่งชุดแล้วแต่ไม่ได้อะไรเลยแบบนี้คือไม่ใช่นะครับผมเราต้องได้ทั้งหมดเจ็ดแบบนะครับผมยกตัวอย่างนะก็อันแรกก็เปิดเลยนะครับผมเปิดเลยเนี่ยเปิดเปิดเปิดให้หมดเลยนะครับผมเนี่ยเปิดเสร็จมันก็เปอร์เซ็นต์หลอดมันก็วิ่งวืบไปใช่ไหมอ่านี่คือได้นะครับผมอ่าต่อไปอีกแล้วก็เปิดต่อไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดภาพนั่นเองนะครับผมก็คือ จะได้ผลึกคริสตัลนะครับผมอ่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็วิ่งไปเห็นไหมวิ่งไปเห็นไหมโอเคไหมเนี่ยมันก็จะมีของไอเทมถาวรอีกนะครับผมอย่างสีม่วงเนี่ยก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมจะเต็มหลอด อ่าประมาณนี้เลยหรือจะเป็นสีชมพูก็เนี่ยวิ่งมันก็วิ่งไปปึ๊บจนเกือบเต็มนะครับผมนี่แล้วก็สีฟ้าเออนี่ก็กดไปปึ๊บจบนะครับผมประมาณนี้เลย นี่นี่ก็คือยังไม่ได้นะครับผมเพราะเราต้องมีผลึกคริสตัลใช่ไหมก็เหลือสีทองนะครับผมสีทองตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยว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 พี่ค่อยเล่นใหม่ก็ได้นะชิวๆเดี๋ยวพี่จะทำการแลกสำหรับคนที่มีโทเค็นเยอะนะครับโทเค็นซ้ำนะครับผมก็ทำการแลกได้ด้วยนะครับผมแลกให้มันเป็น อาสีที่เราขาดนั่นเองนะครับผมเออนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อ่ะในผลึกคริสตัลเดี๋ยวพี่หาก่อนแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งนะถ้าเกิดเราโทเค็นซ้ำนะครับผมยกตัวอย่างกับพี่ยอมเสียสักห้าหกอันนะ ก็กดมาที่ BTS นะครับผมแล้วกดมาตรงนี้กดแลกได้เลยนะครับผมตรงนี้แลกได้เลยสามารถแลกได้เลยอันที่ขาดนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมพี่ยอมเสียก็ได้อ่าเดี๋ยวขอตัดไปตอนนู้นเลยนะครับผม อ่ะก็เนี่ยก็หมุนหมุนหมุนพอได้ซ้ำเสร็จเราก็มา อ่าไปแลกเปลี่ยนที่ขาดอย่างสี สีทองอ่ะสีทองหนึ่งอันนะครับผมก็ไปแลกนะครับผมเดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่าเนาะ อ่าประมาณนี้เลยก็สามารถแลกได้ก็คือต้องได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดภาพนะครับผมทั้งหมดเจ็ดภาพก็จะได้ผลึกคริสตัลผลึกคริสตัลเสร็จก็นำไปแลกชุดได้เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะไม่งงไม่งวยแล้วนะครับผมโอเคไหมเข้าใจนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเผื่อน้องๆบางคนไม่เข้าใจนะครับผมไม่รู้ว่ากิจกรรมเล่นยังไงก็ประมาณนี้เลยพี่ก็บอกหมดแล้วนะครับผมซึ่งถ้าเกิดได้ภาพเดียวมันไม่ได้นะครับผมเราต้องทำทั้งหมดครบเจ็ดภาพ เปอร์เซ็นต์มันจะเต็มหลอดจนถึงได้ผลึกคริสตัล BTS นั่นเองนะครับผมแล้วก็เอานำไป แลกชุดรับชุดแฟชั่นนะครับผมกดแลกรับชุดแฟชั่นได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะเข้าใจแล้วนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม อ่ากิจกรรมยังไม่เริ่มนี่แล้วก็มีบอร์ดนะครับผมซึ่งบอร์ดตรงนี้จะรับวันที่เท่าไหร่รับวันที่เก้านั่นเองนะครับผมเออสงกรานต์น่าจะมีอะไรเข้ามาอีกนะเออก็ต้องรอดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปทำกันนะครับให้ครบทั้งหมดเจ็ดภาพนะครับผมจะได้ผลึกคริสตัลแล้วไปสุ่มชุดแบบฟรีๆนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผม